ครับสวัสดีครับวันนี้ค่ำคืนของวันที่ 28 วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวเรามาซ้อมฟังเต๋าเสียงกันดีกว่าครับเป็นงานเต๋าเสียงแทง 65 นะครับเสียงหยุดเสียงหายมาเล่น 65 นะครับ ราคาตามป้ายเลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับราคาตามป้ายเลยนะครับ ราคาจะแพงนิดนึงครับเพราะว่าเป็นงานลบเหลี่ยมนะครับเป็นลูกสเก็น5หุ่น คือ5หุ่นนะครับ5หุ่นลบเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่งานเตาปะนะครับเล่นเสร็จท่านสามารถโยนเตาให้ลูกค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เสียงหยุดเสียงหายมาเราก็เล่น5กับ6 6กับ5ได้เลยนะครับ ดูหน้าเตาก่อนนะครับ เอียวเอียว2นะครับ นี่นะครับมีเบอร์5เบอร์6นะครับเหมือนเต๋าไม่เต้นนะครับเหมือนเต๋าหยุดนะครับ ท่านก็หาวิธีเล่นนะครับเล่นยังไงก็ได้ครับอย่าให้งานแตกค่อยๆเล่นนะครับ5 5 4นะครับ ใครเป็นก่อนก็ได้เปรียบก่อนนะครับเต๋าเสียงนะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าคนจะหันมาเล่นตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าของเล่นทุกอย่าง ถึงกันหมดนะครับเว้นเต๋าเสียงนะครับหูใครหูมันนะครับ ข้ามเลยครับ เสียงไม่เพราะนะครับ เต๋าพวกนี้ห้ามขายนะครับ รอมาแล้วเราค่อยเล่นนะครับ ข้ามเลยนะครับ6 5 2ครับมาก็อย่าไปเสียดายนะครับรอจะจะแล้วเราค่อยเล่น นี่นะครับ6กับ5 5กับ6นะครับหยุดจึกเลยนะครับเสียงหยุดเสียงหายเล่นให้เต็มตัวเลยนะครับเปิดนี้นะครับ มี5กับ6ให้ท่านยืนพื้นแน่นอนนะครับ4 5 6นะครับ ฟังง่ายได้ตังไว้นะครับงานเต๋าเสียงนะครับขอให้เต๋าเราลงได้นะครับ นี่นะครับเปิดนี่ก็5กับ6อีกตามเคยนะครับ ท่านก็เล่นได้เต็มตัวเลยนะครับ6 6 3นะครับเสียงจะหยุดเสียงจะหายนะครับอีกสักทีนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับเปิดนี้ครับ ท่านก็เล่นได้เต็มตัวอีกตามเคยนะครับ5กับ6 6กับ5นะครับ เดินยาวๆก็ได้นะครับประหารได้เลยนะครับเปิดนี้นะครับถ้าจะเลิกกันก็คือเปิดนี้ประหารได้เลยนะครับ6 4 4นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็นงานเต๋าเสียงนะครับเหมาะสำหรับลงบ่อนหรือจะไปตีแต้มกันนะครับ เจ้าของบ่อนคนไหนสนใจก็ลองโทรมาปรึกษากันดูนะครับขอบคุณมากนะครับ